สวัสดีครับ หากคุณอยากเติมเกม Call of Dragons ผมมีร้านเติมเงินดีๆมาแนะนำ OVERtopup รับเติมเกมมือถือทุกเกม ถูกกว่าเติมเอง เติมเองบริการดี รีวิวแน่น ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีโปรโมชั่นตลอด เพราะจดทะเบียนโดยบริษัทเชื่อถือได้ ทักไปเลยที่เพจ OVERtopup หรือแอดไลน์ OVERtopup เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการอัพฮีโร่กินลานะครับผมว่าคู่กับตัวไหนและความสามารถอัพยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลแนะนำคร่าวๆนะครับ ก็ส่วนที่เหลือใครอยากใช้แบบไหนก็ลองตัดสินใจดูนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ กินลามันเป็นฮีโร่ในตำนานนะครับผม ความสามารถโดดเด่นของเขาก็จะเป็นอ่าพลแม่ธนูนะครับ พี วี พี แล้วก็การควบคุมนะครับผม กินลาเนี่ยเป็นฮีโร่ดีที่สุดแล้วนะสำหรับสายนักธนูนะครับ อ่ามีความสามารถทั้ง พี วี พี และ พี วี อี ด้วยนะครับผม แล้วก็ยัง <coughs> สามารถต่อสู้กับอ่าคนที่มีพลังสูงได้นะครับ แล้วก็รับความเสียหายได้มากด้วยนะครับผม ด้วยทักษะ skill ที่หนึ่งของเขานะครับ เพิ่มความเสียหายจากการโจมตีปกติ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม และได้รับความเสียหายจาก skill ของฮีโร่น้อยลง สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ รับความเสียหายอ่ะ แล้วก็พลังโจมตีสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือทักษะ skill สองนี่คือเป็นอะไรที่แบบโคตรดี และในส่วนของการจับคู่นะครับ ตัวแรกของกินลานะครับ ก็จะเป็น อ่า นิโก้นะครับผม นิโก้มันก็เป็นตัวธนูที่ดีเหมือนกันนะ รองจากกินลานะครับ เหมาะสำหรับ อ่า พี วี พี ด้วยนะครับผม แล้วก็การต่อสู้แบบใหญ่ๆนะครับผม แล้วเพราะว่าทั้งคู่อ่ะมีระยะโจมตีไกลเหมือนกันนะ แล้วก็สร้างความเสียหายได้เยอะมากเหมือนกันด้วยนะครับผม และถ้าหากเราจะเลือกใช้พวก อ่า ความสามารถนะ เราก็สามารถใช้ได้ทั้งสองเลย หรือจะใช้ อ่า นิโกก็ได้นะครับ แต่นิโกต้องเป็นตัวหลักนะ แล้วกินลาจะเป็นตัวรองนะครับ ในการที่เราจะใช้ความสามารถของนิโกนะ ถ้าเราอยากใช้ความสามารถของกินลา เราก็ใช้กินลาเป็นตัวหลักนะครับ นิโกเป็นตัวรอง เพราะว่าความสามารถมันมีผลแค่ตัวหลักเท่านั้นนะครับ ในส่วนการจับคู่ตัวต่อไปนะครับ ก็คือกวานวินนะครับ กวานวินก็เป็นพลแม่นธนูเหมือนกันนะครับ แล้วก็สายโจมตี แล้วก็มีความแม่นยำด้วยนะครับผม แต่กวานวินเนี่ยมันเป็นฮีโร่ที่แบบต้นเกมนะ เราสามารถหาได้ง่ายมาก ทั้งพวกโทเค็นอะไรพวกนี้นะ เพื่อที่จะมาเอาอัพ skill ให้อยู่ระดับสูงสุดนะครับ ซึ่งกวานวินเนี่ยเป็นทางเลือกง่ายๆเลยสำหรับใครที่ไม่มีนิโก้นะครับ แล้วก็เอากวานวินมาใช้นะครับผม การสร้างความเสียหายก็ใกล้เคียงกับนิโก้นะครับ คู่นี้นะ โจมตีไกลเหมือนกัน แต่อาจจะไม่โหดเท่านิโก้เท่าไหร่นะ ความแรงอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าอัพ skill เต็มจริงๆนะ ส่วนความสามารถก็ใช้ของกินลาก็ได้ครับ เอากวันวินตัวรองนะ อันนี้ก็แล้วแต่เราเหมือนกัน <laughs> จะใช้ตัวไหนเป็นตัวรองตัวจริงนะครับ ในส่วนของสิ่งประดิษฐ์นะครับ สิ่งประดิษฐ์เนี่ยทุกคนคอยสังเกตด้วยนะครับว่ามันตรงกับ อ่าสายของเราหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นพลแม่นธนูนะเราก็หาดูว่าเป็นคนพลแม่นธนูหรือเปล่านะครับ กับสิ่งประดิษฐ์นะ แล้วก็เหมาะใช้สำหรับ พี วี พี ได้ไหม หรือใช้สำหรับอะไรได้นะครับ บางทีมันใช้สำหรับแค่ Darkling เท่านั้นนะครับ เราจะใช้กับ พี วี พี ไม่ได้นะ ถ้าทุกคนเคยกดใช้ skill ของสิ่งประดิษฐ์อ่ะ จะโจมตีฮีโร่ใช่ไหม แต่เราโจมตีไม่ได้ครับ เพราะว่ามันไม่สามารถใช้ได้นะครับ ใช้ได้แค่ Darkling นะครับ เราต้องคอยดูว่าสิ่งประดิษฐ์ชิ้นเนี้ยมันสามารถใช้กับฮีโร่ได้หรือเปล่านะครับ เราค่อยเอามาใส่นะ เวลาเราไปทำสงครามนะครับ แต่มันก็ใช้กับ Darkling ได้เหมือนกันนะครับผม แต่ถ้าตรงสายสุดๆ มันก็จะทำความสามารถได้ดีกว่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางการเล่นกีฬานะครับ เพราะว่าทักษะอะไรพวกนี้มันก็ดีครับ เราก็ลองอ่านดูครับผม แล้วก็อัพไป ส่วนดาวเนี่ย ผมว่าผมแนะแนะนำให้อัพ skill ที่ห้าไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็น skill ที่มันต้องใช้นะ ส่วนพวกนี้มันเป็นทักษะนะครับ อะไรพวกนี้พวก skill ติดตัวนะครับ ตอนนี้ผมก็พยายามดันบ้านให้ยี่สิบห้าไวๆนะครับ พลังมันจะได้พุ่งนะ หลักๆตอนนี้ก็ประมาณนี้ เพราะว่าเดี๋ยวมันมีฮีโร่มาใหม่สองตัวนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับ อีกสองตัวนะ ตัวใหม่นะ แต่ตอนนี้มันยังไม่มาเซิร์ฟผมนะครับ น่าจะวันนี้หรือพรุ่งนี้อาจจะอัปเดตนะครับ รวมเซิร์ฟนะ ก็เดี๋ยวฮีโร่ตัวต่อไปที่จะมาแนะนำก็อยากให้เป็นฮีโร่อะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาแล้วครับ ความสามารถเดี๋ยวทิ้งใต้ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะ ตอนนี้ไปแล้วครับ